ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีพี่อาทิตย์ทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับที่ผมกับพี่อาทิตย์
ครับ
ได้นำท้าวเวสสุวรรณที่แกะจากไม้มะยมตายพรายกับไม้ขนุนป่า
อ่า ครับผม
นำมาปลุกเสกที่ศาลเจ้ารวมเทพนะครับที่จังหวัดกระบี่
ศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อตา
ศาลเจ้าพ่อตา
รวมเทพ
รวมเทพ
ครับก็รวมหลายสายทั้งไทยทั้งจีนพราหมณ์
ครับ ก็ต้อง ครับ ก็ถามพี่สิว่าความเป็นมาของศาลเนี่ย
ความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อตาใช่ไหม
เป็น ที่ ใช่ที่พี่สาธิตไปรู้จักมาเนี่ยครับ
ความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อตานะครับศาลเจ้าพ่อตาที่อำเภอคลองท่อม
ครับ
จังหวัดกระบี่ความเป็นมานะครับก็คือ เมื่อเห็นวันเนี้ยเดี๋ยวจะได้ดูคลิปกัน เดี๋ยวจะสันใจได้ดูคลิปกัน
ครับ
คือ อาจารย์ท่านเนี้ยที่เป็นร่างเนี่ยที่เป็นร่างที่ทำพิธีเนี่ยที่ท่านแขนขาดเนี่ย
ครับ อ่า
เริ่มต้นเลยคือท่านเป็นคนไม่เชื่อ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่เคยเป็นร่างทรงอะไรนะ อยู่
เป็นคนปกติเลย
คนปกติเลยคนปกติเลยครับทีนี้ก็ พระมาจับ
อืม
ในขณะที่พระจับอะไรเองอ่ะในระหว่างนั้นที่พระลงประทับทรงแกอยู่อะไรอยู่ก็ตามเนี่ย แกไม่เชื่อ
อืม
คือคนไม่มีความเชื่อพูดง่ายนะ
คือคนไม่เชื่อเลย
คนไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเรื่องทรงเจ้าเข้าผีอะไรเลยเนี่ยร่างคนนี้เนี่ย
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้ก็ ทั้งที่พระเนี่ยลงอยู่แกก็ยังบอกว่ามันไม่ใช่เพราะแกลงยังไงกูยังรู้สึกตัวแกว่าอย่างเงี้ย
อืม <laughs> อ่าครับ
แกว่ามันไม่ใช่ลง
ครับ
ยังเป็นตัวแกอยู่แกว่าแกก็ยังงงๆอยู่แต่โดยส่วนตัวแล้วแกไม่เชื่อนะวันนั้นนะ
อืม ครับ
พอไม่เชื่อทีนี้ก็พระก็แล้วตอนนั้นร่างกินเหล้า
อ๋อคือหมายถึงว่าคุณตาที่เป็นร่างกินเหล้า
ที่ ใช่เมื่อก่อนชอบกินเหล้าเมาตลอด พระก็เลยบอกว่าอย่าอะไรนะ อย่าก็เรียกอะไรอย่าให้หยุดกินเหล้า
อ่า
มือเอาไว้ให้ที่มีเอาไว้ช่วยคนวันข้างหน้าน่ะ
อืม
ไม่ใช่เอาไว้ยกแก้วเหล้ากิน
วาย
ทีนี้ให้หยุดซะแกก็ไม่เชื่อ
อืม ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม
ยังกินอยู่กินก็ขากลับขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากร้านเหล้าตีสองตีสาม
อืม
รถ18 ล้อพ่วง เฉียวแขนขาด
เฉียวไปเฉยๆนะพี่
เฉียวแขนไม่รู้ยังไงมาเฉียวแขนแกขาดจนเห็นอ่ะเดี๋ยวมีคลิปอยู่เดี๋ยวจะสันจะได้ให้ทำให้ดูว่าแขนขาดจริงๆข้างนึง
อืม ครับครับ อืม
ตั้งแต่นั้นก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอยู่นาน
อืม
นะครับนานทีนี้ก็ เริ่มแล้วเริ่มกลัว
อืม
เริ่มมีความเชื่อ
ครับ
เข้ามานะครับก็เลย ได้ เทพเขาก็ช่วยในการบอกว่า สื่อกับผ่านร่างนะ
ครับ
บอกว่าให้สร้างตรงนี้นะศาลนะตอนแรกเป็นศาลเล็กๆเป็นศาลเล็กๆเลยต่อมาก็เดี๋ยวเขาจะช่วยเองหมายถึงเทพนะเขาบอกเดี๋ยวจะช่วยเองเดี๋ยวคนนู้นคนนี้จะมาช่วยรักษามา
อืม ครับ อืม
ให้รักษาก็รักษาเข้าไปห้ามเก็บตังค์
ครับ อืม
ห้ามเก็บเงิน
อืม
ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนที่เรารักษาไปเขาก็จะมาช่วยเอง
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ศาลเจ้าที่เห็นณปัจจุบันเนี่ย ก็เลยเขาเรียกอะไร มาจาก ลูกศิษย์ที่มาช่วยกันสร้างมาช่วยกันหล่อเสาหล่อปูนอะไรกันทั้งนั้น
ครับ จากแบบ
จากศรัทธาเลยครับ
ฐานไม้
ศาลไม้เก่าๆสังกะสีเป็นเพิงสังกะสีครับ
สังกะสีอะไรเงี้ยนะพี่ ครับ
กว่าจะเป็นศาลเจ้าวันนี้ก็คือมาด้วย ด้วยความดี
อืม
ตังค์ไม่เคยเรียกนะช่วยรักษาคนถูกคุณไสยอะไรหรืออะไรไม่เคยเรียกตังค์
ครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าศาลเจ้าที่เนี่ยเขาช่วยคนจริงๆใครจะโดนคุณไสยคุณผีคุณคนอะไรที่กันเนี่ย
อัน ครับ
รักษาฟรีไม่เก็บตังค์
ครับ อืม
แม้แต่บาทเดียวส่
เขาไม่เรียกตังค์
วนใครจะบริจาคให้เป็น
หยอดตู้หยอดอะไร
ค่าน้ำค่าไฟแล้วอันนั้นแล้วแต่เลย
อันนั้นแล้วแต่หยอดตู้ไปตามกำลังไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ไม่เคยว่า
ครับ
นะครับ
แล้วที่พิเศษที่ว่ารวมเทพ คำว่ารวมเทพมายังไงพี่
ศาลเจ้าพ่อตาวงเล็บนี่รวมเทพรวมเทพเพราะว่าตอนแรกเนี่ยท่านลงคนที่ลุงคนนั้นอ่ะ
อืม ครับ ครับ
แกชื่ออาจารย์ศักดิ์ผมเรียกอาจารย์ศักดิ์ผมนับถือเป็นอาจารย์
อืม
แกลงอะไรนะ ร่างอ่ะ
วันนี้ใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อก่อนครั้งแรกแกลง
องค์อะไรผมก็จำชื่อ
พระพรหมพระพรหม
พระพรหมเลยพี่
ลงพระพรหมใช่ครับลงพระพรหม
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ
ครับแล้วก็ลงพระพรหมก่อน หลังจากนั้นจึงมีพระจีนเข้ามา
อืมเป็นสายจีนเข้ามา
พระจีน เป็นเอี้ยนเทียน เอี้ยนเทียนอะไรที่เหยียบรูปปั้นรูปอะไรเขาเรียกอะไรกิมซิมอะรูปเหมือนที่เหยียบงูเหยียบเต่าอะเขาเรียกอะไรไม่รู้
ครับครับ ผมก็จำไม่รู้จักชื่อ
เอี้ยนเทียนเอี้ยนเทียนเอี้ยนเทียนไตเต นะครับจึงมีพระทั้งสายพราหมณ์
พราหมณ์
สายจีน
อืม
คือเทพอะ
เทพ
หลายหลายสาย
ครับ
จึงเป็น ชื่อของศาลว่าศาลเจ้าพ่อตารวมเทพ
ครับ ครับ
ก็คือมีทุกสาย
ทุกสาย
หลายหลายสาย
ครับ
ครับผม
คือที่วันนี้ที่ผมได้ไปสนทนากับคุณตาที่เป็นร่างนะครับ
ครับ
มีองค์เทพแบบเบอร์ใหญ่แล้วกันผมไม่เอ่ยชื่อจะหาว่าเวอร์ไป
อืม อืมอืม
องค์นั้นก็ลงประทับทรงผมบอกโห ระดับ องค์นั้นลงเลยเขา
ใหญ่องค์ใหญ่
บอกใช่ ก็ เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนแล้ววันนี้ที่ได้ทำพิธีผมที่เอาท้าวเวสสุวรรณมาปลุกเสกนะครับ
ครับ
เทพที่ลงเนี่ยที่เป็นเทพจีนก็เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่สาธิต
ผมลืมชื่อนะแต่ประมาณว่า
ผมก็จำชื่อไม่ได้
คือประมาณว่าถ้าอธิบายโดยภาษาเข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ
เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็น
แต่เป็นปางของ
ของคน
ในสายของจีน
ที่ ใช่
ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับตอนที่ ร่างเขาเชิญอยู่เหมือนฟ้าดินรับรู้ฟ้าลงฟ้าลั่น
อืมตอนทำพิธีฟ้าผ่าเลยนะ
ลั่นบึ้มเลยแบบโอ้โห
ครับฟ้าผ่าฟ้าผ่าเลยนะแต่ไม่รู้ในคลิปนี่จะเห็นชัดไหมผมก็ไม่รู้
ใช่ ครับในคลิปแบบเห็นมันเห็นแวบเดียวแต่ว่าเสียงอะไรได้ยินอยู่เดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ
ครับ
แล้วผมบอกเลยสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ อากงผมก็เรียกอากงแล้วกันนะ
ใช่ใช่
ท่านเอาไป ตอนเชิญยาน
เชิญญาณมาสถิตเชิญญาณมาสถิต
โอ้ยพลังอะไรก็ไม่รู้ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยเดี๋ยวจะมีอยู่ในคลิปนะครับ
อืม ครับ
ก็บอกเลยว่า ทุกองค์ผมก่อนที่จะทำพิธีใช่ไหมครับผมก็ไปจุดธูปบอก อัญเชิญท้าวเวสท่านมาขอเชิญญาณเทพสถิตทุกองค์นะครับ
ครับ อืม
รับรองเข้มขลังได้เพราะว่าโดยศาลเจ้าที่เรามาทุกวันนี้
ครับ
เป็นที่เคารพนับถือใน
ใช่
พื้นคนพื้นที่แถวนั้นมาก
คือเขาประสบการณ์เลยครับประสบการณ์ตรงไหนเขาว่าประสบการณ์คือ
ครับ
โดนคุณไสยโดนอันนี้พูดด้วยความเชื่อนะ
อืม
โดนคุณไสยโดนอะไรไม่ว่าสายไหนเนี่ยที่โดนมานะจะสายเขาว่าที่แรงสายอิสลามอะไรต่างๆที่ว่าเป็นหมอคุณไสยหรือสายอะไรก็ตาม
อ่า
ที่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะ จบที่นี่เลย
ขนาดวันนี้มานะครับยังมีคนที่
ยังมีสองคนเลย
คนที่ป่วยมารักษาอยู่ที่ศาล
ปากเบี้ยวแหละ
ใช่ครับ
ปากเบี้ยวหมอที่โรงพยาบาลเขา
อืม
อะไรนะ หาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ไปรักษาหมอนู่นหมอนี่เยอะแยะไม่หาย
อ่า ใช่หมดครับ ก็มาที่เนี่ย2 วันเริ่มดีขึ้น
ครับครับแล้วก็ นี่นะครับอันนี้เราก็จะไม่ได้ปลุกเสกที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวจะปลุกเสกที่ไหนก็เดี๋ยวคอยชมต่อไปนะครับก็ผมสร้างก็คงเป็นรู้ๆกันอยู่นะครับถ้าไม่ดีก็ไม่ทำ
ครับ นะ ครับพยายามทำดีที่สุด
แล้ว ใช่แล้วในองค์ของท้าวเวสสุวรรณที่แกะจากไม้มะยมตายพายและไม้ขนุนเนี่ยก็จะบรรจุประหลอ
อืม
ดนี่ให้อากงท่านเสกด้วยนะครับประหลอดแล้วก็ผงมวลสารที่
อืม
สร้างพระผงหลวงปู่ทวดครั้งที่แล้วที่เหลืออยู่ผมก็จะบรรจุเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ
อืม
เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งเข้าไปนะเพราะว่าในศาสตร์ความเชื่อประหลอดเนี่ยพี่อาทิตย์
ครับ ตลอดกินของไม่ดี คือคำว่ากินของไม่ดีในที่นี้อธิบายโดยง่ายๆก็คือ
เป็น
เหมือนเป็นถ้าทำรูปเหมือนเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
นะครับกินของไม่ดีคือ มันยังไง อธิบายยังไงวะ มากินของไม่ดีก็คือแก้กันในตัว
ใช่
แล้วก็กินของไม่ดีคุณสงคุณไสยเนี่ยเขาดูดกินหมด
อืม
โดยเฉพาะบางสายเราไปทำเบี้ยแก้เห็นไหม
ใช่
เบี้ยแก้นี่ต้องใส่ประหลอดนะถึงจะเข้าสูตรอ่ะ
ครับก็คือมีพุทธคุณในด้านกันและแก้
กันและแก้ด้วย
และอีกความเชื่อหนึ่งประหลอดนี่คือตัวเร่งอานุภาพนะครับเป็นตัวเร่งอานุภาพในพุทธคุณต่างๆ
อืม ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะ
ใช่ถือเป็นค่าอาสิทธิ์แล้วยิ่งผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างนี้ด้วย
ใช่มีคุณในตัวแล้วก็บวกการปลุกเสกอีก
มีคุณ ครับ ก็เข้มขลังแน่นอนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับท้าวเวสสุวรรณไม้มะยมตายพายและไม้ขนุนเป็นไม้มงคลที่คนเขานิยมมาทำวัตถุมงคลอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่โบราณมา
ใช่ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้เดี๋ยว ต่อไปจะไปปลุกเสกอะไรที่ไหนก็คอยชมกันนะครับถ้าไม่ขลังจริงผมไม่ขับรถมาถึงนี่ให้เปลืองน้ำมันเล่นๆนะครับ
อืม จากกรุงเทพมากระบี่
มันก็โอ้
<laughs>
ล้าเหมือนกันนะครับครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็
วันที่อะไรนะ
วันที่1 สิงหาคม 2567เราก็มาทำ
ครับผม อยู่กันที่
อยู่ที่ศาลแร่พี่อาทิตย์
ศาลเจ้าพ่อตาใช่ไหม
ครับ
รวมเทพที่อำเภอคลองท่อม
จังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่ครับผม
ครับโอ้ตอนนี้พิธีอากงเริ่มลงแล้วนะครับ ตอนนี้ อากงท่านลงแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าองค์ไหนครับเดี๋ยวค่อยถามท่านอีกทีตอนนี้เริ่มพิธีนะครับวันนี้ก็เอา
ตรงไหน เดี๋ยว
ท้าวเวสสุวรรณที่แกะจากไม้ขนุนตายพายไม้มะยมตายพายกับไม้ขนุนนะครับ มาปลุกเสกครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ แกะจากไม้มะยมตายพายและไม้ขนุนนะครับ มาทำพิธี เชิญญาณ ท้าวเวสสุวรรณสถิตนะครับ ตอนนี้อากงเริ่มประกอบพิธีแล้วนะครับ
啊。สังฟังของตู้ไหลสังฟ้าเป็น สังกูตีหรือสังที่กูสังฟ้ากูตัวเหล่าว่าสายฟ้าเป็นตัวหวังปล่อยใจไหลเป็นหลายสังสาว่ากับผู้สังพ่อจบว่าไก่สังสาแล้วว่าสังโครักกูตีเจกับว่าสังพ่อหลายฝ่ายสายกูสังพ่อจบ
นะมันเริ่มเยอะ
ไฟไหลจะก็สังว่าว่าจำเป็นไหลเจ็บสังพ่อจบพ่อเหล่าว่าสางฟ้ากันเจ้าฟ้าละสักถึงสังไหลเจ็บโคสังโคสังโคเหล่าว่าตีโคสางก้อยก้อยจังตู้ตีพวกลงตรงก้อยไหลเจ็บโคสังฟ้ากันเจ้าเจ้าว่าสังเจ้าจ้าลำเอาก็เต้าไหลเจงโคใช้เราว่าสังเกตแต่รู้ว่าสายกายเจ็บโคสังพ่อไฟเจ็บโคสังฟ้าก้อยไฟไหลเจ็บโคต้มบ่อยพักไฟที่ไหลว่าสังพ่อเจ็บโคสังไฟจางว่าสังโคเจ็บของไฟเจนไหลว่าสังโคสังโค
ขยบดิ
เจ
หยบนั่ง
พักเองเจเราว่าสังโคเจงฟ้ากายเชียงเก่าว่าไหลว่าตีที่พักไว้ที่เราก็สังโคเจเราสังกายเจเราผู้เจที่ของหลังผู้ใหญ่เจใจเจเราสังก้อยไฟไฟพักไว้เจเราก็สังโคเจเราสังไว้เจก็สังมุนะรักเจเราสังก้อยเจงก้อยสายไฟไฟเจงที่ตัวหัวเราว่าสังเกตตัวอะไรว่าที่ สังเกตไหลที่สังโคเจเจเราสังโคเจยัง ไหลเจตัวสังโคเจตัวสังโคเจตัว
ครับ ตอนนี้ขณะที่อากงท่านเรียกเข้าไปนะครับ ท่านจับมือผมประสานเข้ากับท่าน แล้วท่านก็ทำพิธีของท่านนะครับ ผมสัมผัสได้เลยพลังอะไรมันวิ่งทั่วตัวขนลุกไปหมดเลยนะครับ สัมผัสได้เลยมันเหมือนมี อะไรครับประจุไฟฟ้าอะไรมันวิ่งไปทั่วร่างเลยผม
สังโฆจะต้องอย่าละสังโฆยิ่งใหญ่
อากงนี่ ของจริง
รักไปไปไปต้องสังโฆแล้วว่าใจแปะเดี๋ยวเยี่ยมยาโรคสังก็จากกันไหนยิ่งหนาไรยาลาหัวสาลาลาอุตุก็ตกอุบังไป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 ไล่เดี๋ยวนี้กูรักไว้ตัวเราเพื่อสังเกตข้าสามตักกระเจียเจ้าบางคนมากระตุ้งสามหัวสังก็ยกให้อุมาตาติเรื่องยังตาหัวจงจงเทวว่าสังไปไปไปจะตัว
ของจริงแบบจริงเลย ครับ
ตาตุ้ง ออกที่เราตัก
ครับ ตอนนี้ขณะที่อากงท่านเรียกเข้าไปนะครับ ท่านจับมือผมประสานเข้ากับท่าน แล้วท่านก็ทำพิธีของท่านนะครับ ผมสัมผัสได้เลยพลังอะไรมันวิ่งทั่วตัวขนลุกไปหมดเลยนะครับ สัมผัสได้เลยมันเหมือนมี อะไรครับประจุไฟฟ้าอะไรมันวิ่งไปทั่วร่างเลยผม
สังโฆจะต้องอย่าละสังโฆยิ่งใหญ่
อากงนี่ ของจริง
รักไปไปไปต้องสังโฆแล้วว่าใจแปะเดี๋ยวเยี่ยมยาโรคสังก็จากกันไหนยิ่งหนาไรยาลาหัวสาลาลาอุตุก็ตกอุบังไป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 ไล่เดี๋ยวนี้กูรักไว้ตัวเราเพื่อสังเกตข้าสามตักกระเจียเจ้าบางคนมากระตุ้งสามหัวสังโฆยกให้อุมาตาติเรื่องยังตาหัวจงจงเทวว่าสังไปไปไปจะตัว
ของจริงแบบจริงเลย ครับ
ตาตุ้ง ออกที่เราตัก
ครับ
เข้าไปทำได้เลย
อะไรยังเดือดที่เรียก
เอา
ผู้ชายก็จะทำยังไงมาก็จะเพื่อนข้างเลยก็มาจะเรียนรู้เลย
อืมเอาต้น
เดี๋ยวบอก